สวัสดีค่ะ ดวงชะตาพาเพลิน by AumTharinee โดยแม่หมออั้มธรรมทาโร่วันนี้ชวนทุกคนมาดูดวงกันนะคะ topic ในวันนี้นะคะจะเป็นเรื่องของดวงรายปักษ์16 มิถุนาถึง 30 มิถุนามาดูกันว่าในช่วง 16 ถึง 30 มิถุนาเนาะครึ่งเดือนหลังของเดือนมิถุนาเนี่ย7วันเกิดนะคะจะมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณกันบ้างนะคะทั้ง7วันเกิดคลิปนี้ครบจบทีเดียว7วันเกิดเลยอาทิตย์จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์นะคะอาทิตย์จันทร์อังคารพุธกลางวันพุธกลางคืนพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์ทั้งหมด8นะ8วันเกิดจุกๆกันไปนะดูจะดูเผื่อใครก็ดูไปเลย <laughs> คลิปเดียวทีเดียวนะจ๊ะอ่ะ เดี๋ยวเราจะไล่ไปทีละลัก ทีละวันเกิดเนาะนะคะเริ่มต้นจากคนที่เกิดในวันอาทิตย์ก่อนอุ้ยมันกลับด้าน <laughs> ลืมคิดไปว่ามันจะกลับด้านแต่โอเคเข้าใจตรงกันเนาะแบบนี้นะ <laughs> อาทิตย์นะอาทิตย์ไปลืมคิดไปว่ามันจะกลับด้านนะคะเริ่มต้นจากคนที่เกิดในวันอาทิตย์ก่อนเลยนะมาดูกันว่าคนที่เกิดในวันอาทิตย์นะคะใน รายปักษ์เนาะ16 ถึง 30 มิถุนายน 2568 นะจะมีข่าวดีสิ่งดีๆเรื่องราวดีๆอะไรเกิดขึ้นกับคุณกันบ้างนะเดี๋ยวขอ3ใบใบที่1มาค่ะใบที่1เป็นความอบอุ่นมาเลยนะจ๊ะอ่ะต่อมาค่ะใบที่2ค่ะขอดูพลังงานหน่อยนะจ๊ะโอ้โห Finality <laughs> วาระสุดท้ายอ่ะเดี๋ยวขอดูพลังงานเพิ่มเติมนะอีกสักหนึ่งใบว่าไพ่จะสื่อสารอยากจะบอกอะไรกับคนอีก Mother นะ ความเป็นแม่มาเลยนะความเป็นแม่มาเลย ดูจากพลังงานตรงนี้นะคะคนที่เกิดในวันอาทิตย์นะช่วงระยะเวลานี้ดูเหนื่อยล้าเนาะนะคะดูเหนื่อยล้าดูมีอะไรหลายสิ่งหลายอย่างที่อาจจะต้องจัดการหรือมีปัญหาอุปสรรคที่ต้องลุยต้องสู้เยอะเหมือนกันเนาะนะคะแต่ดูจากพลังงานตรงนี้นะคนที่เกิดวันอาทิตย์อยากจะบอกว่าถึงแม้คุณจะเหนื่อยล้ามีปัญหาอุปสรรคมีอะไรหลายสิ่งหลายอย่างที่ทำให้คุณรู้สึกเหนื่อยล้าหรือท้อแท้หรือรู้สึกกังวลใจไม่สบายใจในช่วงเวลาที่ผ่านมาจนถึงตอนนี้ก็แล้วแต่ 16 ถึง 30 มิถุนาคุณจะมีคนเมตตาจะมีคนช่วยเหลือค่ะ ดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยกัลยาณมิตรดีครอบครัวดีคนรักดีหรือเป็นไปได้เหลือเกินว่าจะมีคนรอบตัวคอยช่วยเหลือเกื้อกูลหากเป็นในเรื่องของการงานนะคะหากเป็นในเรื่องของการงานนะงานอาจจะเหนื่อยงานอาจจะหนักแต่ต้องบอกเลยคุณไม่ได้สู้อยู่ตัวคนเดียวค่ะคุณมีเพื่อนที่ดีมีกัลยาณมิตรที่ดีมีหัวหน้าที่ดีมีคนรอบตัวดีที่จะสนับสนุน support ช่วยเหลือคุณหรือทำดีก็จะมีคนเห็นเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวเลยว่าคุณจะเหนื่อยเปล่าหรือเหนื่อยฟรีจะมีคนเห็นคุณงามความดีเห็นคุณค่าเห็นความสามารถเห็นศักยภาพของคุณอย่างแน่นอนนะจ๊ะ หากเป็นในเรื่องของการเงินก็ต้องบอกว่าอาจจะเหนื่อยหน่อยในช่วงต้นแต่สุดท้ายแล้วต้องบอกเลยว่า ความดีของคุณจะทำให้คุณได้รับผลตอบแทนที่ดีหากทำธุรกิจนะทำการค้าการขายอาจจะขายจนเหนื่อยลูกค้าเข้าเยอะแต่ต้องบอกเลยผลกำไรงดงามนะจ๊ะ หากเป็นในเรื่องของความรักนะคะดูจากพลังงานตรงนี้หากคุณเพิ่งจบความสัมพันธ์ไปไม่ต้องกังวลใจไปเพราะคุณจะได้เจอความรักใหม่ที่อบอุ่นหัวใจมากกว่านะคะหรือเป็นไปได้เหลือเกินว่าคนเก่าบางครั้งบางทีอาจจะมีหวนคืนด้วยเหมือนกันนะหรือเป็นไปได้เหลือเกินว่าในเรื่องของความรักอาจจะมีปัญหาอุปสรรคในตอนต้นหรือตอนนี้ที่คุณอาจจะผ่านอาจจะเจอเนาะแต่16ถึง30มิถุนายนน่ะดูเหมือนกับว่าดวงชะตาความรักของคุณจะดีขึ้นจะสดใสขึ้นจะซาบซ่าขึ้นนะหรือ คือถ้าโสดอ่ะอาจจะมีโอกาสที่จะมีความรักดีๆอาจจะเป็นรักต่างวัยนะที่ทำให้คุณสดใสซาบซ่าหัวใจชุ่มชื้นนะคะถ้าสถานะไม่ชัดเจนนะมีโอกาสที่จะชัดเจนขึ้นนะหรือถ้าเกิดว่ามีคู่อยู่แล้วแล้วงอนๆกันทะเลาะกันหรือว่ามีปัญหาอุปสรรคอะไรบางอย่างทำให้ห่างหายกันไปมีโอกาสหวนคืนในช่วงเวลานี้นั่นเอง ใครแล้วก็นายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปเยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะยินดีด้วยนะ มาค่ะต่อกันนะที่ เมื่อกี้นี้วันอาทิตย์ไปแล้ว ต่อมามันกลับด้านนิดนึงนะ <laughs> คนที่เกิดในวันจันทร์นะสวัสดีค่ะคนที่เกิดในวันจันทร์มาดูกันว่า 16 ถึง 30 มิถุนายนนั้นดวงชะตาของคุณจะมีสีสันมีสิ่งดีๆเข้ามา เกิดขึ้นในดวงชะตาของคุณอย่างไรบ้างอ่ะใบที่1มาค่ะโอ้โห High Energy นะคะทรงพลังเดี๋ยวขอดูพลังงานเพิ่มเติมอีกสักหน่อยว่าไพ่จะสื่อสารอยากจะบอกอะไรว้าย winning ชัยชนะ นะ และสุดท้ายค่ะโอ้โห attraction โอ้ย congratulation เลยสำหรับคนที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้หรือตั้งใจดูคลิปนี้ก็แล้วแต่ 16 ถึง 30 มิถุนาต้องบอกเลยว่าดวงชะตามหาเฮง นะ ดูเหมือนกับว่าครึ่งเดือนหลังนะจะเป็นช่วงเวลานาทีทองหรือขาขึ้นของชีวิตของคุณเลยอำนาจวาสนาบารมีจะมีแบบส่งพลังมีโอกาสมีชัยชนะเหนือศัตรูปัญหาอุปสรรคคู่แข่งทั้งหลายต้องบอกเลยไม่ได้แอมนะคะถ้าเป็นในเรื่องของการงานหรือธุรกิจต้องบอกเลยคุณคือผู้ที่ได้รับชัยชนะนะนะ ดวงชะตาดีดวงชะตาโดดเด่นดวงชะตาจะเป็นดวงชะตาของดวงดาราดวงที่มีออร่าราศีจับดวงชะตาของคนยิ่งคนใหญ่คนเติบคนโตคนเจริญรุ่งเรืองรุ่งโรจน์ก้าวหน้าส่วนความรักนั้นหนาต้องบอกเลยว่ามีโอกาสสมหวัง นะ เป็นช่วงเวลานาทีทองของชีวิตของคุณที่ต้องบอกเลยว่าขาขึ้นในรอบด้านนะ การงานนะคะมีโอกาสเหลือเกินคุณอาจจะได้รับเลือกหรือเป็นไปได้เหลือเกินว่าหางานอยู่ได้งานแน่นอนถ้าทำงานอยู่แล้วมีโอกาสที่จะได้รับโอกาสสำคัญนะไม่เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าเติบโตนะคะหรือทำดีมีคนเห็นนะมีโอกาสเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้านะได้รับรางวัลอะไรอย่างเงี้ยเนาะนะหากเป็นในเรื่องของธุรกิจก็ต้องบอกเลยธุรกิจเจริญเติบโตก้าวหน้ามีโอกาสขยับขยายสาขามีโอกาสมี partner มีหุ้นส่วนนะมีความมั่นคงในธุรกิจนะคะหากเป็นในเรื่องของความรักนะดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยว่ามีโอกาสว่าความรักจะมาทายทักอย่างแน่นอนมีโอกาสมีความรักที่ดีนะโสดอยู่มีคู่แน่ๆนะความโดดเด่นสง่าราศีออร่าราศีช่วงนี้ต้องบอกเลยจับเหลือเกินนะมีเสน่ห์มากๆอาจจะมีโอกาสได้พบรักถ้าสถานะไม่ชัดเจนมีโอกาสชัดเจนแบบไม่คาดคิดไม่คาดฝันถ้ามีคู่อยู่แล้วนั้นต้องบอกเลยยังไงยังไงเขาก็เลือกคุณ การเงินก็จะดีโชคลาภก็จะถามหามีโอกาสเหลือเกินว่า 16-30 มิถุนาจะเป็นดวงดาราดวงมหาเศรษฐีของคุณ ใครแล้วก็นายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปเยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะยินดีด้วยนะ มาต่อกันที่คนที่เกิดในวันอังคารนะ ต้องอ่านให้ออกด้วยมันกลับด้าน <laughs> คนที่เกิดในวันอังคารเนี่ยเดี๋ยวมาดูกันว่า 16 ถึง 30 มิถุนายน 2568 นะดวงชะตาของคุณจะมีข่าวดีสิ่งดีๆเรื่องราวดีๆอะไรเกิดขึ้นกับคุณกันบ้างอ่ะเดี๋ยวขอไปทีละกอง ขอเปิดไพ่ก่อนนะแล้วเดี๋ยวมาทำนายกันนะสวัสดีคนที่เกิดในวันอังคารนะมาดูกัน 16 ถึง 30 มิถุนาจะมีข่าวดีสิ่งดีๆเรื่องราวดีๆอะไรเกิดขึ้นกับคุณกันบ้างนะจ๊ะใบแรกมาโอ้โห วัฏจักรไซเคิลมาเลยอ่ะขอดูพลังงานเพิ่มเติมอีกสัก2ใบว่าไพ่จะสื่อสารอยากจะบอกอะไรกับคุณเนาะ โอ้ย gentle breeze สายลมจอยๆนะอ่ะขอดูพลังงานเพิ่มเติมอีกสักหน่อยนะว่าไพ่จะสื่อสารอยากจะบอกอะไรกับคุณว้ายชัยชนะนี่15 วันนี้ดวงชะตาของคุณกำลังจะหมุนเวียนเปลี่ยนไปสู่จุดที่เรียกได้ว่าเป็นชัยชนะของชีวิตว้าว Congratulations เลยสำหรับคนที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้หรือตั้งใจดูคลิปนี้ก็แล้วแต่เป็นไปได้เหลือเกินว่าดวงชะตาของคุณใน15 วันนับตั้งแต่ฟังคลิปนี้นะมีโอกาสเหลือเกินว่ากำลังจะหมุนเวียนเปลี่ยนไปสู่จุดใหม่จุดที่เรียกได้ว่าจะได้รับชัยชนะของชีวิต แข่งอะไรก็แข่งได้แข่งเรือแข่งพายแข่งได้แข่งบุญแข่งวาสนากับคุณไม่ได้นะจ๊ะ นะ ดูเหมือนกับว่าดวงชะตาของคุณกำลังจะได้รับชัยชนะเป็นดวงของผู้ชนะนะเป็นผู้ชนะ10ทิศเลยนะชนะทุกทิศทุกทางนะหากคุณแข่งขันในเรื่องอะไรมีโอกาสที่คุณจะสมหวังดังใจปรารถนามีโอกาสเหลือเกินว่าคุณคือผู้ที่จะชนะ นะ ถ้าเป็นในเรื่องของการสมัครงานก็ต้องบอกเลยว่าคุณมีโอกาสที่จะได้รับคัดเลือกหากทำงานอยู่แล้วต้องแข่งขันนะเป็นแคนดิเดตกับใครบางคนในเรื่องของการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเติบโตก้าวหน้าอะไรต่างๆก็แล้วแต่ต้องบอกเลยคุณจะแข่งขันแล้วชนะ นะ หากไปการแข่งขันเนาะในเรื่องของการเรียนอะไรต่างๆก็ต้องบอกเลยคุณจะได้รับชัยชนะA บวก 4.00 อะไรต่างๆคุณได้อย่างแน่นอนแล้วถ้าเกิดว่าเป็นในเรื่องของการเงินการทองธุรกิจต้องบอกเลยว่าธุรกิจของคุณจะเป็นผู้ที่ได้คว้าชัยชนะ นะ ศัตรูคู่แข่งต้องบอกเลยยอมแพ้ราบคาบเพราะดวงชะตาของคุณช่วงเวลานี้เป็นดวงของผู้ที่มีชัยชนะ เป็นผู้ที่มีชัยเหนือศัตรูเหนือปัญหาอุปสรรคนะคะ มีชัยเหนือผู้คนนะมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จได้รับชัยชนะหากทำงานแข่งขันมีคู่แข่งกันทางการค้าคู่แข่งศัตรูอะไรต่างๆก็แล้วแต่ต้องบอกเลยแพ้ราบคาบแน่นอน15วันนี้จะเป็นช่วงเวลาดีของคุณที่จะได้รับชัยชนะในรอบด้าน หากเป็นในเรื่องของความรักหากคุณมีคู่แข่งในเรื่องของความรักนะมีศัตรูคู่แข่งในเรื่องของความรักมีโอกาสเหลือเกินว่านาทีนี้นาทีทองของคุณคุณจะได้รับชัยชนะในเรื่องของความรักนั่นเอง นะ หากมีตัวเลือกก็ต้องบอกเลยว่าคนที่เขาจะเลือกต้องเป็นคุณอย่างแน่นอนใน15วันนี้ นะ ใครแล้วก็นายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปเยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะยินดีด้วยนะ เอามองไม่เห็นซะงั้นคนที่เกิดในพุธกลางวันเห็นไหมเนี่ย <laughs> โอเคเหมือนขายของเหมือนกันนะพูดถึง คนที่เกิดในพุธกลางวันนะคะพุธกลางวันสวัสดีค่ะ <laughs> 16 ถึง 30 มิถุนาจะมีอะไรดีๆเกิดขึ้นกับดวงชะตาของคุณกันบ้างเดี๋ยววันนี้มาเปิดไพ่ดูกันไปนะเดี๋ยวขอดูพลังงานทีละใบเลยนะคะมาดูกันว่าคนที่เกิดในวันพุธกลางวันเนาะ16 ถึง 30 มิถุนาจะมีข่าวดีสิ่งดีๆเรื่องราวดีๆอะไรเกิดขึ้นกับคุณกันบ้างเนาะ โอ้โหใบแรกมา ดูมีการเปลี่ยนแปลงเดี๋ยวขอดูพลังงานเพิ่มเติมอีกสักหน่อยว่าไพ่จะสื่อสารอยากจะบอกอะไรกับคุณอีกมีความอบอุ่นนะคะมีการเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนแปลงและเปลี่ยนแปลงนะคะ คนที่เกิดในวันพุธ กลางวันนะดูเหมือนกับว่า 16-30 มิถุนายน 2568 จะเป็นช่วงเวลาของการเปลี่ยนแปลงของชีวิต เปลี่ยนใหม่เลยนะเปลี่ยนใหม่ใครคิดจะเปลี่ยนงานมีโอกาสได้เปลี่ยนงานใครที่ทำงานอยู่แล้วอาจจะมีการเปลี่ยน position เปลี่ยนตำแหน่งเปลี่ยนรูปแบบของงานอะไรบางอย่างหรือถ้าเกิดว่าทำธุรกิจอยู่แล้วเนาะธุรกิจอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงหรือปรับเปลี่ยนกลยุทธ์อะไรบางสิ่งบางอย่างในการที่เคยทำมาเปลี่ยนแปลงไปสู่จุดใหม่เปลี่ยนแปลงเป็นรูปแบบใหม่นะคะต้องบอกว่าเป็นช่วงเวลา15วันของการเปลี่ยนแปลงในชีวิตของคุณหากเป็นในเรื่องของการเงินนะมีโอกาส อาจ จะมีโอกาสที่จะปลดหนี้ได้หรือเปลี่ยนแปลงไปสู่จุดใหม่ที่มันโอเคขึ้นต้องบอกว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงไปสู่จุดที่ดีขึ้นนั่นเองนะคะมีโอกาสเปลี่ยนแปลงไปสู่จุดที่โอเคขึ้นจุดที่ดีขึ้นจุดที่ happy ขึ้นนั่นเองนะคะ ถ้าเป็นในเรื่องของความรักนะคะหากมีการเปลี่ยนแปลงก็ต้องบอกเลยว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงที่โอเคขึ้นนั่นหมายความว่าหากคุณเพิ่งจบความสัมพันธ์ไปคุณอาจจะได้เจอความสัมพันธ์ใหม่ที่อบอุ่นหัวใจมากขึ้นอาจจะมีคนมาเยียวยาหัวใจคุณก็ได้นะคะหากสถานะไม่ชัดเจนแล้วอาจจะเพิ่งทะเลาะเบาะแว้งหรือแม้กระทั่งมีแฟนอยู่แล้วก็แล้วแต่นะคะทะเลาะเบาะแว้งกันมีความขัดแย้งกันอะไรต่างๆมีโอกาสเปลี่ยนแปลงไปสู่จุดที่โอเคขึ้นคืออาจจะมีการปรับจูนทำความเข้าใจและทำให้สถานการณ์ความรักมันมาอบอุ่นนะหรือว่ามีความอบอุ่นเกิดขึ้นในหัวใจในช่วงเวลา15วันนี้นั่นเองค่ะ เพราะนั้น15วันนี้นะคะมีโอกาสเหลือเกินว่าดวงชะตาจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ทำให้หัวใจได้อบอุ่นขึ้นนั่นเองนะจ๊ะ ใครแล้วก็นายยินได้แล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะยินดีด้วยนะ มาถึงคนที่เกิดในวันพุธกลางคืนเนาะ พุธกลางคืนสวัสดีค่ะ <laughs> โอ้มาดูกันว่า 16 ถึง 30 มิถุนาจะมีข่าวดีสิ่งดีๆอะไรเกิดขึ้นกับคุณกันบ้างในช่วง 15 วันนี้เนาะครึ่งเดือนหลังมิถุนานะจะมีข่าวดีอะไรดีๆเกิดขึ้นกับคุณกันบ้างใบที่1มาจ้าโอ้โห dignify นะฮะอ่านผิดก็ขออภัยนะคะภูมิฐานมาละอ่ะขอดูพลังงานเพิ่มเติมอีกสัก2ใบนะคะโอ้โห keep safely นะคะอ่ะ อีกสัก1ใบนะคะอีกสัก1ใบขอดูพลังงานเพิ่มเติมอีกสักหน่อย โอเคมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นขออีกใบหนึ่งแล้วกันนะคะเพื่อความชัดเจนนะคะโอ้โห kindness อาล่ะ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  ดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยว่า15วันนี้มีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น นะ เตรียมตัวให้ดี15วันนี้ชีวิตคุณกำลังจะเปลี่ยนแปลงไปสู่จุดที่ดีขึ้นโอ้นะ Congratulations เลยสำหรับคนที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้หรือตั้งใจดูคลิปนี้ก็แล้วแต่เตรียมตัวให้ดีชีวิตของคุณกำลังจะเกิดการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นค่ะนะ ดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยค่ะล้มหน้ากระดานใหม่ทำให้ดวงชะตาของคุณได้สีวิไลมากกว่าเดิมนะนะ หากโสดอยู่มีโอกาสเลยนะว่าคุณจะได้เจอรักครั้งใหม่นะคะหรือว่าคนที่อาจจะเพิ่งจบความสัมพันธ์มาต่างๆก็แล้วแต่ดูเหมือนกับว่าคุณจะได้เจอรักครั้งใหม่ที่ต้องบอกเลยว่ารวยกว่าเดิม หล่อกว่าเดิม นะ สวยกว่าเดิม นิสัยดีกว่าเดิม จริงใจกว่าเดิม จริงจังกว่าเดิม น่ารักกว่าเดิมมากโอ้นะเพราะฉะนั้น15วันนี้นะเป็นไปได้เหลือเกินว่าดวงชะตาของคุณกำลังจะเปลี่ยนแปลงไปสู่จุดใหม่ที่ดีกว่าเดิมโอ้นะ เรื่องของความรักคือต้องบอกเลยว่าโดดเด่นมากว่าจะได้เจอคนดีกว่าเดิมคนที่ ชีวิตดีกว่าเดิมคนที่สวยคนที่หล่อคนที่น่ารักคนที่เท่คนที่เก๋มากกว่าเดิมเอ้ย ส่วนถ้าเป็นในเรื่องของการงานนะหรือว่าเรื่องของธุรกิจนะคะก็ต้องบอกเลยว่ามันจะเป็นอะไรที่เราจะได้รับโอกาสที่ดีกว่าเดิมนะคะคืออาจจะได้งานที่ดีกว่าเดิมได้ตำแหน่งที่ดีกว่าเดิมได้เพื่อนร่วมงานที่ดีกว่าเดิมมีโอกาสใหม่ๆที่ดีกว่าเดิมนะและทำให้โอกาสทางการเงินก็ดีกว่าเดิมด้วยดูเหมือนกับว่าคุณจะได้มีเงินเก็บในช่วงเวลานี้คือดวงชะตาของคุณในช่วงเวลานี้ต้องบอกเลยว่ามันจะเป็นดวงชะตาที่มีความอุดมสมบูรณ์ในดวงชะตารวยทรัพย์รวยสินรวยเงินรวยทองรวยความสุขรวยเสน่ห์รวยความอุดมสมบูรณ์รวยความรัก นะ ชีวิตจะอุดมสมบูรณ์เปลี่ยนแปลงไปสู่จุดที่แฮปปี้มีความสุขมากกว่าเดิม ใครแล้วก็นายยิ้มนายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปเยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะยินดีด้วยนะ มาถึงคนที่เกิดในวันพฤหัสบดี ชาวพฤหัสบดีสวัสดีจ้า <laughs> Congratulations เลยสำหรับคนที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้นะจ๊ะแสดงว่าน่าจะมีข่าวดีอะไรบางอย่างเกิดขึ้นกับคนในช่วงวันที่ 16-30 มิถุนายน 2568 อย่างแน่นอนนะคะเดี๋ยวมาดูกันว่าชาวคนที่เกิดในวันพฤหัสบดี 16-30 มิถุนายนนี้จะมีข่าวดีสิ่งดีๆเรื่องราวดีๆอะไรเกิดขึ้นกับคุณกันบ้างเดี๋ยวขอสับไพ่ดูทีละใบไปเลยนะจ๊ะโอ้โห มรดกตกทอดนะคะมรดกตกทอดนะขอดูพลังงานเพิ่มเติมอีกสักหน่อยว่าไพ่จะสื่อสารอยากจะบอกอะไรกับคุณนะจ๊ะโอ้ รวยรวยรวย โอ้โหชีวิตดีดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยว่า15วันนี้เตรียมตัวให้ดีคุณกำลังจะได้รับส้มหล่นเนอะนะ ส้มที่ไม่ได้แปลว่าส้ม <laughs> ส้มที่แปลว่าโชคอ่ะ ส้มที่แปลว่าลาภอ่ะ ส้มที่แปลว่าความร่ำรวยอ่ะนะ <laughs> ดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยว่ามีโอกาสเหลือเกินว่าในช่วงเวลานี้ดวงชะตาของคุณดีดีมีโอกาสที่จะมีโชคลาภลาภลอยลาภที่ไม่คาดคิดว่าจะได้ก็ได้นะคะ มีโอกาสเหลือเกินว่าจะได้รับส้มหล่นได้รับโอกาสดีๆได้รับเงินทองโชคลาภมรดกทอดอะไรต่างๆเงินตกเบิกอะไรต่างๆก็แล้วแต่ได้โชคลาภลาภลอยลาภที่ไม่คาดคิดว่าจะได้จะหลั่งไหลไหลมาเทมานะหากเป็นในเรื่องของธุรกิจการงานอยู่ๆอาจจะได้รับโอกาสสำคัญที่แบบว่าใครอาจจะพลาดไปแล้วเราก็ได้รับส้มหล่นนึกออกปะ สมัครงานอยู่ๆก็มีคนสละสิทธิ์ทำให้เราได้อย่างนั้นโอ้นะ ถ้าทำงานอยู่อาจจะได้รับโอกาสสำคัญเพราะบางคนอาจจะไม่พร้อมว้ายเพราะว่าเราพร้อมกว่า นะหรือถ้าเกิดว่าเป็นทำธุรกิจก็ต้องบอกเลยเหมือนกับว่าจะมีโอกาสใหญ่ๆเข้ามาอาจจะมีลูกค้ารายใหญ่เข้ามาหาคุณ นะ มีโอกาสในเรื่องของโชคลาภลาภลอยลาภจากการเสี่ยงโชคนะ มรดกตกทอดเงินตกเบิกอยู่ๆก็มีคนเอาโชคเอาลาภเอาเงินเอาทองเอาโอกาสดีๆมาให้นะคะหรือมีโอกาสที่จะมีคนเอาโอกาสใหญ่ๆนะมาทำให้คุณมีโอกาสที่จะมีชีวิตที่เจริญเติบโตก้าวหน้ารุ่งเรืองรุ่งโรจน์มีดวงร่ำรวยมีดวงเศรษฐีมีดวงมหาเศรษฐีในช่วงเวลานี้นั่นเอง หากเป็นในเรื่องของความรักก็มีโอกาสว่าจะมีเศรษฐีมาทายทักมีคนมาหลงรักนะแล้วมีคนมาหลงเปด้วย นะ หรือบางครั้งบางทีได้รับส้มหล่นในลักษณะที่เขาอาจจะชอบเพื่อนคุณนะหรือชอบคนรอบตัวคุณแต่ไปไปมาคุยกันไปคุยกันมาตาต้องตาก็ทำให้ลึกซึ้ง โลกมันกลมลมมันเย็นแดดมันร้อนเกินไปกลายเป็นว่าเขามาหลงรักคุณซะงั้นว้าย ส้มหล่นสุดๆนะ <laughs> เนาะเพราะฉะนั้นช่วงเวลานี้ต้องบอกเลยดวงชะตาของคุณดีมีโอกาสที่จะได้ส้มหล่นนั่นเอง ใครแล้วเขานายอยู่นายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปเยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะยินดีด้วยนะ สวัสดีคนที่เกิดในวันศุกร์นะจ๊ะถึงคิววันศุกร์กันแล้ว Hello Hello สวัสดีคนที่เกิดในวันศุกร์ค่ะ Congratulations เลยชาววันศุกร์แน่นอนว่าคุณกำลังจะมีความสุขแน่นอนเลยเลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้16-30 มิถุนายนเวลาดีจะเวลาไหนจะตีไหนก็แล้วแต่ต้องบอกเลยว่าน่าจะมีโชคดีเกิดขึ้นกับคุณอย่างแน่นอน เดี๋ยววันนี้มาสับไพ่สดๆกันมาดูกันว่าชาววันศุกร์จะมีความสุขกับเรื่องอะไรกันบ้างในช่วง 16-30 มิถุนายนนี้นะจ๊ะไปทีละใบโอ้ใบแรกมาก็โอ้โหอภิรม <laughs> อภิรมแล้วนะใบแรกก็ดูจะมีข่าวดีสิ่งดีๆเกิดขึ้นกับคุณแล้วนะจ๊ะโอ้โห readiness นะคะมีความพร้อมนะคะหรือดวงชะตากำลังจะเจริญก้าวหน้าเติบโตดูจะมีข่าวดีโอ้โหอะไรกันเนี่ย โอ้โหดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยว่า 16-30 มิถุนาเตรียมตัวว่าคุณจะได้รับข่าวดี นะ Congratulations เลยสำหรับคนที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้หรือตั้งใจดูคลิปนี้ก็แล้วแต่เป็นไปได้เหลือเกินว่าช่วงเวลานี้ดวงชะตาดีมีโอกาสได้รับข่าวดีที่คุณรอคอยว้าวนะ อาจจะได้รับข่าวดีนะในเรื่องของการงานก็ได้มีโอกาสได้งานมีคนโทรมาบอกว่าได้งานแล้วนะจ๊ะยินดีด้วยนะจ๊ะ นะ หรืออาจจะเป็นข่าวดีในเรื่องของการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเติบโตนะมีคนมาบอกว่ายินดีด้วยนะจ๊ะมีโอกาสที่จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งแล้วนะจ๊ะ นะ หรืออาจจะเป็นข่าวดีในเรื่องของโชคลาภก็ได้นะลาภลอยโอกาสดีๆที่ไม่คาดคิดว่าจะได้ก็ได้ อาจจะมีคนโทรมาบอกข่าวดีมาให้คุณรับรู้ว่าคุณได้รับโอกาสดีๆอะไรบางสิ่งบางอย่างหรืออาจจะได้รับ ความสนใจนะได้รับโอกาสใหญ่ๆจากผู้หลักผู้ใหญ่หรือใครบางคน หรือใครที่รอคอยความรักรอคอยคำตอบจากใครบางคนรอใครบางคนมาตอบรักนะคะต้องบอกเลยว่ามีโอกาสว่าจะได้รับข่าวดีเร็วๆนี้ อาจจะมีคนโทรมาบอกหากคุณบอกชอบบอกรู้สึกดีๆกับใครอาจจะมีคนโทรมาบอกว่ารู้สึกดีๆเหมือนกัน หรือถ้ายังไม่ได้บอกใครอาจจะอยู่ๆก็มีเซอร์ไพรส์มีคนมาสารภาพรักก็เป็นไปได้ หรือนะอาจจะมีโอกาสที่จะมีความชัดเจนในเรื่องของความรักแบบไม่คาดคิดไม่คาดฝันรักที่รอคอยอาจจะชัดเจนได้อย่างฉับพลันทันตาเห็น หรืออาจจะมีคนมาเปย์นะเปย์เงินเปย์ทองนะคะ เปย์รถนะเปย์บ้านเปย์รถนะเปย์เงินทองให้คุณทั้งหมดนะเปย์ตั๋วเปย์เครื่องบินเปย์ตั๋วเครื่องบินนะเปย์เขาเรียกว่า เปย์ในการไปเที่ยวก็ได้พาไปเที่ยวนะทำให้คุณสุขสมอารมณ์หมายอภิรมย์ภักดีอะไรอย่างเงี้ยเนาะ หรืออาจจะมีเซอร์ไพรส์นะในเรื่องของการแต่งงานนะขอมั่นหมายนะเป็นไปได้เหลือเกินว่าช่วงนี้มีโอกาสได้รับข่าวดีแบบไม่ทันตั้งตัว ใครแล้วก็นายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปเยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะยินดีด้วยนะ สุดท้ายแล้วค่ะคนที่เกิดในวันเสาร์สวัสดีค่ะคนที่เกิดในวันเสาร์ ไม่เหงาเพราะเราเปิดคลิปมาเจอกันนะ <laughs> เนาะ มาดูกันว่าวันเสาร์นะชาววันเสาร์ 16-30 มิถุนาจะมีข่าวดีสิ่งดีๆอะไรเกิดขึ้นในดวงชะตาของคุณกันบ้างอะเดี๋ยวขออนุญาตสับไพ่ดูกันไปเลยนะว่าจะมีข่าวดีสิ่งดีๆเรื่องราวดีๆอะไรเกิดขึ้นกับคุณกันบ้างใบแรกมาก็ดูเหมือนกับว่ามีพลังที่ดีนะฮะ contemplation นะ อ่านผิดขออภัย <laughs> นะอ่ะขอดูพลังงานเพิ่มเติมอีกสักหน่อยนะคะโอ้โห mother นะคะเอาล่ะพลังงานของความเป็นแม่มาแล้วนะ อ่ะขอดูพลังงานเพิ่มเติมอีกสักหน่อยนะคะ recharge นะคะดูจากพลังงานตรงนี้สิ่งที่ชัดเจนเลยนะคะว่ามันจะเป็นข่าวดีของคุณในช่วงเวลานี้คือคุณจะมีเวลาให้ตัวเองโอ้โห เหนื่อยล้ามานานใช่ไหมนะหรือคุณอาจจะต้องทุ่มเททำอะไรหลายสิ่งหลายอย่างมาช่วงระยะเวลาหนึ่งมีเรื่องให้คิดเยอะคิดหนักคิดมากกังวลใจก็มากมายในช่วงเวลาที่ผ่านมาแต่ต้องบอกเลยว่าช่วงเวลานี้นะหรือ15วันนี้หรือครึ่งเดือนหลังนี้เนี่ยดูเหมือนกับว่า คุณจะได้รับการช่วยเหลือนะคะ มีสองทางนะทางหนึ่งคือจะมีคนช่วยเหลือนี่แหละอีกทางหนึ่งคือจะมีคนมาให้กำลังใจโอ้ ทำให้คุณสามารถฝ่าฟันปัญหาอุปสรรคต่างๆไปได้คือคุณจะได้ของขวัญที่มาเป็นกำลังใจให้กับชีวิตเอ้ยนะ นั่นหมายความว่าหากเป็นในเรื่องของการงานหากคุณหางานจนเหน็ดเหนื่อยคุณอาจจะได้งานในช่วงนี้นี่แหละนะหรืออาจจะได้รับข่าวดีมีคนช่วยเหลือมีคนเมตตาให้รับเข้าทำงานหรือถ้าเกิดทำงานอยู่แล้วนะอาจจะเป็นไปได้ว่าผู้หลักผู้ใหญ่เห็นความรู้ความสามารถศักยภาพทำดีแล้วมีคนเห็นสักทีทำให้คุณมีโอกาสที่จะได้รับการสนับสนุนผลักดันให้เจริญเติบโตก้าวหน้านะคะหรือถ้าเกิดติดขัดในเรื่องของการเงินนั้นหนาก็ต้องบอกเลยว่าจะมีคนช่วยเหลือคุณค่ะ รวมไปถึงในเรื่องของโชคลาภคุณอาจจะได้แบบไม่คาดคิดไม่คาดฝันด้วยเหมือนกันนะคะ เหมือนเป็นของขวัญของชีวิตนะหรือว่าเหมือนเป็นของขวัญมาปลอบประโลมใจหรือว่าช่วยเหลือเกื้อกูลคุณนั่นเอง นะ หากเป็นในเรื่องของความรักนะคะเป็นไปได้เหลือเกินว่าช่วงนี้นะคะคุณอาจจะมีเวลาอยู่กับตัวเองมากขึ้นได้รักตัวเองมากขึ้นเนาะพอคุณได้รักตัวเองมากขึ้นอยู่กับตัวเองมากขึ้นมีพลังงานดีๆกับตัวเองมากขึ้นมันเหมือนกับว่าฟ้าจะส่งคนที่ใช่ฟ้าจะส่งความรักดีๆมาให้ฟ้าจะส่ง คนที่ดีๆเนี่ยมาให้กับคุณนั่นเอง ต้องบอกเลยมีโอกาสทั้งคนเก่าและคนใหม่นั่นหมายความว่าถ้าเป็นคนเก่าก็จะรู้หัวใจตัวเองนะหรือเป็นไปได้เหลือเกินว่าเขาจะกลับมาทำความรักให้มันสดใสกว่าเดิมนะคะ หรือกลับมาทำให้ความสัมพันธ์นี้ดีกว่าเดิม แต่ถ้าเกิดว่าเป็นคนใหม่ก็ต้องบอกเลยว่าจะมาเยียวยาหัวใจให้ชีวิตของคุณดีกว่าเดิมอย่างแน่นอน ใครแล้วก็นายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปเยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะยินดีด้วยนะ ครบถ้วนทั้ง8วันเลยนะ8วันเกิดเลยทีเดียวนะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์เนาะกดติดตามกด Subscribe กดหัวใจกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งกด See First แกแม่หมอด้วยนะคะในทุกๆช่องทางเลยถือว่าเป็นค่าครูแล้วก็เป็นกำลังใจให้หมอในการนำคลิปดีๆต่อไปทุกคนเลยสำหรับวันนี้ไปแล้วขอทุกคนใช้ชีวิตอย่างเบิกบานตื่นรู้แล้วก็ทรงพลังสำหรับใครที่อยากจะดูหัวข้อไหนเป็นพิเศษอย่าลืมคอมเมนต์บอกกันบ้างนะคะจะได้หยิบประเด็นของคุณมาทำหัวข้อ Pick a Card ได้ดูดวงกันฟรีๆเพื่อเป็นแนวทางเป็น guideline ในการใช้ชีวิตกันนะจ๊ะสำหรับวันนี้ไปแล้วสวัสดีค่ะบ๊ายบาย